เจ้านางแว่นทิพย์เป็นเจ้านางแห่งเมืองเชียงตุง ผู้เลอโสมและทรงพระปรีชาสามารถ ทรงได้รับการกล่าวขานในหมู่ผู้คนลัดฉาน ล้านนาและล้านช้าง ไม่เพียงเพราะความงาม หากแต่เพราะพระอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว กล้าหาญและไม่ยอมให้ศักดิ์ศรีแห่งเจ้านางถูกล้ำเส้น เจ้านางได้อภิเษกสมรสกับเจ้าแสนหวีฟ้าคำลือแห่งเมืองเชียงรุ่ง ครั้นเสร็จพิธีอภิเษกแล้วทรงย้ายไปประทับณเมืองเชียงรุ่งตามธรรมเนียม แต่ชีวิตสมรสมิได้ราบรื่นดังที่ควรจะเป็น เพราะเจ้าคำลือยังคงมีนิสัยเจ้าชู้ มีนางสนมเล็กใหญ่มากมาย ในระยะแรก เจ้านางแว่นทิพย์มิได้ทรงห้ามปรามหรือแสดงความหึงหวง ทรงวางพระองค์อย่างสงบสำรวมและอดกลั้น ทว่าบรรดานางสนมเหล่านั้นกลับได้ใจ คิดดีตนเสมอเจ้านาย ล่วงเกินขอบเขตแห่งศักดิ์ศรีและระเบียบแห่งราชสำนัก จนในที่สุด เจ้านางไม่อาจอดกลั้นได้อีกต่อไป เมื่อความอดทนถึงขีดสุด เจ้านางจึงยกทัพปราบผัว พระองค์ทรงเกณฑ์กำลังทหารจากหัวเมืองขึ้นตรงต่อเชียงตุง ได้แก่ เมืองแข็ง เมืองยู่ เมืองวะ เมืองลาย และเมืองยอง โดยมีพญาหลวงพิชดวงศ์เป็นแม่ทัพใหญ่ ส่วนเจ้านางแว่นทิพย์นั้นทรงเป็นผู้บัญชาการรบด้วยพระองค์เอง ภาพเจ้านางสตรีจับดาบนำทัพเคลื่อนพล กลายเป็นตำนานที่เล่าขานไม่รู้จบ ฝ่ายเมืองเชียงรุ่งของเจ้าคำลือ ไม่อาจต้านทานกองทัพจากเชียงตุงได้ เกรงกลัวอำนาจศึกจึงพากันแตกพ่าย เจ้าคำลือหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในป่า เหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตจนถึงหู เจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง พระเชษฐาของเจ้านางแว่นทิพย์ผู้ซึ่งเป็นผู้ยกน้องสาวให้อภิเษกกับเจ้าคำลือแต่แรก เจ้าฟ้าเชียงตุงจึงต้องเสด็จมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเหยาศึกด้วยพระองค์เอง ในที่สุดเจ้านางยอมวางดาบ แต่มีข้อแม้สำคัญคือ เจ้าคำลือต้องสร้างหอคุ้มใหม่ถวายให้เจ้านาง เจ้าคำลือตกลงตามเงื่อนไข จึงโปรดให้สร้างหอคุ้มใหม่ขึ้นที่ เมืองเชียงดอนหลวง เป็นสัญลักษณ์แห่งการขอขมาและการคืน ศักดิ์ศรีแก่เจ้านาง ครั้นเจ้านางเสด็จกลับเข้าเมืองเชียงรุ่ง ในพระทัยแรกทรงตั้ง พระทัยจะจับบรรดานางสนมมาลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่แล้วเหตุการณ์หนึ่งก็เปลี่ยนพระทัยของพระองค์ไปตลอดกาล เมื่อเสด็จผ่านสวนแห่งหนึ่ง ทรงทอดพระเนตรเห็น แม่นกกำลังป้อนอาหารให้ลูกนกน้อย ภาพนั้นทำให้เกิดธรรมะในพระทัย ทรงระลึกถึงความเป็นแม่ ความเมตตาและวงจรแห่งชีวิต ในที่สุดเจ้านางจึงทรงปล่อยชีวิตนางสนมทั้งหมดไป หลังจากนั้นเจ้านางประทับอยู่เมืองเชียงรุ่งได้เพียงราวสองปี ก็เสด็จกลับมาอยู่ณเมืองเชียงตุง บ้านเกิดของพระองค์อย่างถาวร ในบั้นปลายชีวิต เจ้านางแว่นทิพย์ยังทรงเป็นสตรีนักการค้า ผู้มีหัวการค้าเป็นเลิศ บางคราวเสด็จลงไปค้าขายไกลถึงบางกอก ทรงมีเครือญาติอยู่ในเชียงรายเป็นอันมาก เล่ากันว่า วันใดที่เจ้านางแว่นทิพย์เสด็จมาเชียงราย ทั้งเมืองจะครึกครื้นเริงร่า ผู้คนต่างพากันออกมาชมขบวนเสด็จของเจ้านาง ผู้เป็นดั่งตำนานมีชีวิต เรื่องราวของเจ้านางแว่นทิพย์จึงไม่ใช่เพียงนิทานปราบผัวด้วยดาบ หากคือเรื่องของสตรีผู้รู้จักอดทน รู้จักยืนหยัด และรู้จักวางดาบด้วยเมตตา